สวัสดี FC
สามก็ค่ะเก้าก็เข้า
9กับ7
อันเจ้าก็ว่าตีว่าวันเสาร์เป็นซอตัวซอสอะไรซอเสียเป็นมีศูนย์
อันนี้ มาอัน
มีศูนย์มีสี่เด้
บ้านแม่ไหนพี่น้อง
วันเสาร์ก็ศูนย์
บ่ได้มาโดนแล้วเลยแวะมาเล่นน้ำแม่ไหนนะคะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านเนาะ
สำหรับท่านใดที่สนใจจะเช่าพระนางพญา เป็นพระสร้างความเด่นด้าน เมตตากรุณาและเป็นสวัสดิมงคล เน้นทางอิทธิฤทธิ์แกร่งกล้าคงกระพันชาตรี มิหวั่นเกรงคมศัตราวุธ แคล้วคลาดชนะศัตรู มีบารมี ผู้คนเกรงใจ สนใจทักแชท add ไลน์ ได้เลยนะคะ
จ้ะ
เจออยู่
เนาะ
มาหันถึงแล้ว
อ่ะ FC สวัสดีคุณแม่ไหนนะคะสวัสดีค่ะ
มาหัน
ยังสวยคือเก่าพี่น้อง
มาบางหันนะคันแม่นมาหันเขาอยู่
เดี๋ยวค่ะกล้อง เนี่ย
เลขนี่
วางสันเอาเว้าสู่ FC ฟังในแม่ไลฟ์สด
เลข เอามันกับเขา เด่นเจ็ดคักๆแล้วบัดนี้นี่บอกเขาเจ้าใส่
เด่น7บ่
ไปว่าเจ็ดบ่หนีเอาเจ็ดใส่เด้อเขาก็ว่าสิ
จ้ะ
แต่เขาเจ้าก็ได้ถือ100บ่ได้ถือหลายเอาเพิ่นถือ100
โอ้ แม่เราความฝันสู่เขาฟัง
ชุดก้อนนี่ เพิ่นแล่นห้องออกมาว่า72 72มันก็73 73ทั้งล่างทั้งบน
เพิ่นแลนห้องผู้ใดล่ะแลนห้อง
ต่างบ่ฮู้ว่า เลขอัน72 72เด้อเพิ่นบ่
โอ้บ่แม่นในฝันบ่นี่
ฝัน
โอ้ฝัน
72 2ไม่บอกเขาเจ้าซื้อเจ้าของมันบ่ซื้อขึ้นซื้อลงเลขข่อยมันอยากผิดแต้มหนึง
เพราะว่าเลขมัน73แม่นบ่
3ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
อ๋อ อันนี้เป็นความฝันของแม่แม่นบ่
ของข่อยนี่แล้วข่อยฝัน
จ้ะ
สุดบางหันบางมัน70นี่ก็ว่า หมอยมันเกตมาเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเกตมาแต่ว่าเอาหยังใส่บ่ได้ว่าจั่งซี้ แต่ว่าก็เป็นวันเสาร์อยู่เขาเจ้าได้จับเขาเจ้าจับเลขใส่เองเขาเจ้า
ค่ะ
ก็มาถามข่อยนี่ล่ะ
อืม ค่ะแม่
มันก็ถือว่าหลายดอกถือ100เดียวนึงบ้านเฮากลุ่มเฮา
จ้ะ ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่เด้หนูว่า
นั่นน่ะก็ถือเลขบักเขือบักหยังไป
อืม
ถือหลายคนอยู่นะว่า
ค่ะ
ประมาณ3คนนี่ล่ะ
สรุปแล้วก็คือฝันเลขเขาสองงวดติดติแม่
73 นี่เขาบอกว่าเฮาคันเฮาฉลาดเนาะ
โอ้ ค่ะ
มาห้องนี่น่าข่อยเช่าซื้อเลขแล้วว่า
ช่วงนั้นแม่ไหนว่าสิพักพี่น้องก็เลยบ่ได้มาเนาะ บัดนี้แอดมินก็ไปทางไกลนะคะก็เลยบ่ได้มาหาคุณแม่
72 72อยู่โอ้ยอย่ามาห้องอยู่หรอกกองเฮียนอยู่ในแถวนี้เด้อข่อยว่าซั่น
ค่ะ
ข่อยว่ามัน บ้านกุมารแลนอยู่เฮียนบ่แม่นข่อยบ่เลี้ยงเพิ่นนะ
จ้ะ
บ้านนี้ ตื่นขึ้นมาเอาแซวแซวอยู่72 72ว่าแม่นเจ้าของตื่นนะ
ค่ะ
ตื่นยามมื้อเช้ามาโอ้ยเขาเจ้ามาบอก72เด้อว่าซั่นดอก
อืม ค่ะ
บ้านเขาเจ้าก็ถืออยู่น่ะทั้งล่างทั้งบนเขาเจ้าเก็ด ปุ๊บ
อันนี้หมายความว่างวด73แม่นบ่
เนาะบัดพ่อใหญ่เพิ่นถือ พ่อใหญ่เพิ่นซื้อ72ตรงเขาโพด
ค่ะ แล้วบัดนี้งวดอันนั้นงวดใหม่บ่บัดนี้
ซุ่มเขาเจ้าฉลาดแหม
งวดใหม่อันวังหันไหมแม่ก็ถืออีกบอกเขาน่ะ
หัน 70 07เลขออก 07แม่นบ่
เป็นเลขฝันบ่แม่
เลขฝัน เลขฝันมาหั่น
อืม
ข่อยบ่ซื้องวดมาหั่นข่อยว่าข่อยบ่ซื้ออย่ามาตั๋วข่อยข่อยบ่ซื้อข่อยว่า
ในฝันนั่น ในฝันน่ะเพิ่นมาหาคือเก่า
หาคือเก่า เจ้าก็ได้มาถาม ข่อยเศร้าแล้วเกตังบ่มาข่อยว่า
<laughs> พี่น้องคิดฮอดอยู่เด้บ่แม่นว่าเว้าเด้
บาดที่นี่อันก็เจ้าก็ได้ว่า ข่อยสิไปซื้อดอกเจ้าได้เกตเพิ่นว่า เขาเจ้าก็จับใส่อยู่ นี่น้ำก็ได้6,000
จ้ะ
ผู้นึงก็ได้100
บ่แม่นว่าบ่มาเด้บางเทื่อมาหลายก็เกรงใจเพิ่นจะคือมารบกวนนั่นแหมพี่น้อง
ข้อยเห็นอยู่ว่าเจ้า มันยากคือว่าข่อยยากเจ้าข่อยไปทางอื่นแม่นบ่เบิ่งอยู่เด้
ค่ะ เออ ก็คือเห็นแม่ยากและอีกอย่างหนึ่งแม่บ่ค่อยมีสมาธิก็คือย้าน
เบิ่ง
FC บ่ได้เลขก็เลยว่าให้เพิ่นพักซะก่อน
ทางเที่ยก็ ขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
แม่น
มันได้ยากเฮาไปเอาตัวหนึ่งเพิ่นผิดตัวหนึ่ง
จ้ะ เออ
ผิดแต่ละแต้มแต่ว่า
จ้ะ
อยู่ในหัวเฮานี่เฮาสิไปตั้งสมาธิดีๆเพิ่นมาซื้อนั่นแหน่ซื้อนี่แหน่ข้อยก็เลยบ่อยากเฮ็ดให้เจ้าแม่นบ่
แม่นช่วงเมื่อกี้หนูเข้าใจอยู่ว่าหนึ่งอีแม่ก็ยากแล้วก็สองก็คล้ายๆกับว่าคันเฮาสมาธิบ่ดีนี่เลขมันสิบ่เข้า
บ่ โดน บ่โดนบ่ได้นั่งโดน
ค่ะ อืม
นั่นเฮาก็บ่ได้สนใจเพิ่นบัด
ค่ะ
บัดมื้อหนึ่งกลายไป โอ้ยบ่ได้ขอเนาะข้อยว่า
เป็นจั่งใดงวดนี้บ่ขอให้ FC แหน่บ่
มันนั่น
บ่เอาจักหน่อยบ่
มื้อใหม่จั่งมา
บ่
ก็สิว่ามื้อใหม่จั่งมาเขาเจ้าเฮ็ดหยังน่ะมันสิคุกเค็กคุกเค็ก
โอ้มันเสียงดังคันมันเสียงดังก็บ่มีสมาธิ
เว้าอยู่
ถ้าแม่นว่าเอานี่แม่สิให้เอาอยู่อั่น ต้นบักม่วง100 ปีเฮานี่บ่ มือใหม่บ่แม่
มื้อใหม่
เอาเว้าให้ FC ฟังแหน่มื้อ
เหียหลายมื้ออยู่ดอกเนาะ
บ่มื้อใดสิได้บอกเขาไปเลยนี่เขาสิได้รอเลย สิไลฟ์สด
มื้อใดเจ้าว่างนั่นเจ้ามาเลยแต่ว่าเขาเจ้าก็สิ เฮามาตอน
ตอนไหนแม่ ตอนบ่าย
เที่ยงบ่ายๆ
บ่ายๆส่ำนี้บ่
ตอนเขาเจ้าพัก
อืม
เจ้าสิพักเบรกบ่าย
อ๋อ
ว่ามาเที่ยงบ่เขาเจ้าก็
อ๋อเขาเจ้าแล้วงานจักโมง
เที่ยงเขาเจ้าก็สินอนชั่วโมง
คือเฮาสิมาเอากลางคืนบ่
จักแล้ว
เอากลางคืนนี่บ่
จั่งโค้งมาใหม่เนาะ
ยามมื้อแลงค่ำๆ
จั่งโค้งมา
อืม
เจ้าเฮ็ดโอบ่มื้อนี้ข้อยจัก
ฮะ
เจ้าสู้กันว่าสิเฮ็ดโอเด้
โอ้บ่ เขาเจ้ามัดงานอยู่นี่เนาะ โอ้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่แต่ว่าคันเอามันต้องเอาเงียบๆคันเอาบ่เงียบมันบ่มีสมาธิ
เงียบเงียบ อันคำว่าข้อยเอายามใดมันพลาดจ้ะ
แต่ว่าแม่
พลาดเท่า ละแต้มบ่ค่อยพลาดเดะ
ได้ฝันบ่ แม่ฝันบ่งวดว่าหั้น
ฮอดมาหั้นฝันเมื่อคืนก็บ่ได้ฝันน่ะบ่ได้ฝันต่องวดเดะ
บ่ อ๋อ
คือว่าเฮา
ค่ะ
บ่ได้ตั้งว่า มีคนมาขอจั่งซี้นะเฮาก็อธิษฐานอันนี้บ่คือว่าบ่มีผู้มาขอเฮาก็บ่ต้อง
เฮาเจ๊ตังบ่ได้มาเพิ่นก็เลยบ่ได้ตั้งกอฮอหมกสิขอเพิ่น
บ่ คือว่าโล่มลงนั่นล่ะคันเขาเจ้ามาดูหม้อนี่ก็
ค่ะ
ก็มีแต่บอกเขาเจ้าไป
กายมาอยู่แต่กะบางเทื่อเห็นเพิ่นยากก็เลยบ่อยากมารบกวนแม่พี่น้อง แม่เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกว่าเฮาบ่อยากมารบกวนเพิ่นแต่ว่ากะงวดนี้แม่สิให้อยู่เนาะแม่เนาะ
อืม ไปจากอยู่
เดี๋ยวรอซะก่อนให้เพิ่น หาจังหวะซะก่อน ใครที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะคะท่านผู้ชม add ไลน์ไปเบอร์นี้เด้อพี่น้อง ให้ add ไลน์ไปเบอร์นี้นะคะใครที่อยากจะร่วมกลุ่มนะคะ กลุ่มของเราจะเป็นแนวทางเนาะแล้วก็สำหรับท่านที่จะบูชานะคะนางพญานะคะเดี๋ยวแอดไปส่งให้พรุ่งนี้เด้อ พรุ่งนี้ไปส่งให้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่า พอดีมีปัญหานิดหน่อยนะคะเลยไม่ได้ส่งนะคะ ก็ FC นะคะที่จะบูชาพระนางพญานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะคะ
เอาให้ดอกพ่อนี่เอาให้
แม่มีเลขมักอยู่บ่จ้าเว้าสู่
เจ๋งๆเลย
FC ฟังแน่ผู้เข้ามานี่ ว่างวดนี้
ก็มีอยู่ค่ะ
มีตัวใดเป็นเด่นๆบ่
มี
ตัวใดแม่
เลขงวดนี่บอกมันจะมี49
ค่ะ49
เลขไอ้ ซื้ออันหยังก็ได้ซื้อหยัง น้อยซื้อหยัง ซื้อลาวซื้อน้อยได้
อ๋อ ซื้อแล้วซื้อน้อยมื้อนี้แม่นบ่ เลขไงเด้แม่ FC เพิ่น ตามให้ตามอยู่
เลขไงเฮาก็บ่เลขไงเฮาก็บ่ทันได้เอานำเพิ่นเนาะ
บ่ทันได้เอาแม่มีเลขมักในดวงใจจักหน่อยอยู่บ่จ้า
อืม มีเท่านั้นล่ะ49กับอัน59ตอนนี้
อ๋อแสดงว่าอีแม่ว่าบอก49กับ59มื้อนี้กันไปอยู่ในไลฟ์สดนี่เอาไปเสี่ยงห้าน้อยได้แม่นบ่แม่
ไปเสี่ยงได้
49กับ59อันนี้
ที่เข้ามา
เป็นเลขชอบบ่แม่
ไปนอกเลขเจ้าของมักนี่ล่ะว่าทันได้ฝันอยู่
อ๋อเดี๋ยวสิเขียนไว้ให้ FC พี่น้องผู้ใดเข้ามานะคะ ก็จดไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าคันขอนำเพิ่นเฮาก็สิ เป็นหวยตัวมักนั่นบ่ว่าแล้วเพิ่นเอาให้เนาะ
ท่านผู้ชมค่ะใครเข้ามาเนาะวันนี้เนาะเสี่ยงโชคลาภนะคะสำหรับฮานอยได้เลยนะคะแม่ไหนบอกว่า วันนี้นะคะใครเข้ามาอยู่ไลฟ์สดนะคะโชคลาภฮานอยวันนี้049และ59นะคะ แต่ว่าเป็นหวยรัฐบาลด้วยนะคะ
เสี่ยงเบิ่ง
วันที่16เมษายนพ.ศ. 2566เสียงเบิงพี่น้อง นะคะ ไม่ได้มาหาคุณแม่ดนแล้วเด้ บางเทื่อก็ขี้ไก่แอมแอมเป็นนี่แหละบ่อยากเข้ามาอยากให้เพิ่นพักผ่อนแหม
พี่ไก่ไว้จักรถเด้
ให้ผู้นั้นหนูขี้แอมไปพุ่นบางเทื่อก็ขี้ไก่
จังว่าไว้จักรถเด้แม่นผ่านมาก็ยังหวันยังไว้จักรถว่า
บ่เห็นดอก
26นี่มันไผเนาะก็ยังว่าอยู่
<laughs>
<laughs> ลืมไว้เลยเนาะ
บ่ได้จอด
พากดสิจักอยู่ในหัวอยู่26พากดหูจักอยู่ได้ว่าทะเบียนนี่ว่าซั่น
ตัวเลขของแม่ไหนนะคะเป็นเลขชอบ
เออแต่ว่าเฮามัน เฒ่าแล้วเนาะ
049นะคะแล้วก็ 59นะคะสำหรับแนวทางเป็นเลขชอบนะคะ
เป็นหยังสมองคือ ซื่อๆอยู่
เดี๋ยวรออีกสักวันหรือ2วันแม่ไหนบอกว่าจะพาไปเอา ต้นมะม่วง100 ปีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยออกจากงวดก็แม่
โอ้ยออกหลายอยู่เด้
ไล่งวดอยู่พี่น้อง
อือ
ค่ะ กะ
พวกอายศมาก็ได้อยู่เด้พวกอายศมา
เฮากับบ่ได้มาให้เพิ่นพัก ผู้ใดมาเอา
เพิ่นมาเอาก็ได้บ่ย่างตลาดบ่ครับ
แต่ลูก แต่ว่าลูกเราไปเมืองนอกแล้วเพิ่นเลย
โอ้
เพิ่นก็จะแล่นคือกันเพิ่นก็อยากไปเมืองนอกคือกัน เพิ่นจะไปเย็บผ้าเมืองนอก
งานบ่
ไปบริษัท
เด่นก็พอจำกันแม่
ไป หาพ่อใหญ่คิดฮอดพ่อใหญ่
จะไปดอนปู่ตาบ่ เอาค่ะ
ไปพ่อใหญ่พาไปเอา พ่อใหญ่ปู่เฮาเขาจะถือ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้สุกๆมันหมานสุกูสุกคนเนาะค่ะเนาะ
3 ล้านพุ่นเด้
แม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
อันเจ๊สมถือตั้ง 3 ล้าน
ขอบคุณค่ะ ฮะ
เจ๊สมเราถือตั้ง3 ล้านแล้วก็
คืออยู่ดอนปู่ตาเฮานี่บ่
ดอนผู้ตาย
อันเมื่อเจ้าหูอยู่บ่นี่ก่อนที่เลขสิออก
อันเพิ่นถือ3
เราบอกบ่
ล้านเพิ่นมาบอก
บ่
แล้วบัดนี้ถือเพิ่นมาทำบุญเพิ่นได้ว่าเพิ่นถือ3 ล้าน
โอ้ถึงแล้วแล้วจังเว้าแล้วไปจุดธูปเอาคือเก่าบ่
อยู่ดอน จุดธูปเขาเจ้าขี่รถมาจุดแล้วเขาเจ้าก็ถือแล้วเขาเจ้าก็มาทำบุญ
แต่ว่าตอนจุดน่ะคือบ่บอก ผู้ใดอยากได้ก็ไปเสี่ยงเอาเนาะแม่เนาะ
บ่บอก
เขาเจ้าก็บ่อยากบอกแล้วเขาเจ้าย่านมันดังเขาเจ้าบ่อยากออก
เสี่ยงเอาเอง
YouTube เนาะก็บ่ว่ากันเนาะแม่เนาะ
เพิ่นบ่ออกได้มีแก้สมเพิ่นมาเฮาไปเพิ่นบ่ออก
ฮะ แม่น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  เอาก็บ่ว่าเพิ่นเนาะ
ข้อยก็บ่ได้ไปถามยายจังซี่
ค่ะ
ยายอยู่ในตลาดน่ะแม่ของยาแล้ว
บ่เป็นหยังดอกแม่คันเฮาไปสอเขาหลาย
แล้วก็ควักไข่ควักข่อยมาเด้
ย่านเขามา หนูบ่อยากไปสอเขา
มาแม่มาแม่ว่าซั่นเพิ่นอยากให้ข้อยไปคุยนำ
เพราะว่า
ข้อยก็คุยนำบ่ได้เด้เนาะ
แม่นอยู่ คันเพิ่นแบ่งให้เฮาจังเอาคันเพิ่นบ่แบ่งเฮาสิไปสู้ซี่เอาดิย่านเพิ่นเว้าให้หนูผัดจังซั่นนะ
เพิ่นข้อยได้บ่ไป
สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตาม กดติดตามที่เพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคลาภในการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนะคะ